ถ้าเราพูดถึงการ์ตูนที่ฝากความจำไว้ให้กับเราเด็กๆ ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ แล้วล่ะก็ Ed, Edd n Eddy คงเป็นหนึ่งในชื่อที่หลายคนยังจำกันได้ดี ทั้งความวุ่นวายของเหล่าตัวละคร เสียงหัวเราะแปลกๆของพวกเขา รวมถึงแผนการบ้าบอทั้งหลายที่มักจบลงด้วยความพังพินาศแทบทุกครั้ง ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะไม่มีบทเรียนสอนใจให้คิดตาม หรือต้องให้ผู้ใหญ่มาคอยชี้ทางให้เหมือนการ์ตูนเรื่องอื่นๆ แต่ Ed, Edd n Eddy กลับเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่เด็กๆต่างก็เปิดดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่มีเบื่อ เพราะสำหรับใครบางคนแล้ว มันก็คือโลกอีกใบที่ชวนให้หลงใหลและเข้าไปอยู่ได้ทุกๆวัน และต่อให้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ขอเพียงแค่ได้ยินเสียงของเจ้าเอ็ดดี้หรือทำนองเพลงเปิดเรื่องเพียงแค่ไม่กี่วินาที ความทรงจำเหล่านั้นก็ยังย้อนกลับมาได้ชัดเจน โดยไม่ต้องอธิบายอะไร และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับการ์ตูนเรื่องนี้ให้มากขึ้นว่า ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง กับการ์ตูนระดับตำนานที่ฝังใจเราถึงทุกวันนี้ได้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วล่ะก็นั่งลง Take a Zeat แล้วฟังพร้อมกันเลยดีกว่าครับ Ed, Edd n Eddy เป็นซีรีส์แอนิเมชันทางโทรทัศน์ สัญชาติแคนาดาอเมริกันที่ฉายอยู่บน CartoonNetwork ตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จนถึง สองพันแปด ว่าด้วยเรื่องราวของเด็กชาย สาม คนที่มีชื่อคล้ายกันแต่บุคลิกต่างกันสุดขั้วอาศัยอยู่ในย่านชานเมืองที่ชื่อว่า Peach Creek และใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ดูเหมือนจะมีแค่พวกเขากับเด็กคนอื่นๆรอบตัว โดยไม่มีผู้ใหญ่ให้เห็นจริงจังเลยสักคน เรื่องราวก็วนเวียนอยู่กับการวางแผนหลอกล่อเด็กในละแวกบ้านเพื่อหาเงินไปซื้อลูกอม Jawbreaker อันหอมหวาน ฟังดูเหมือนจะบ้า แต่นั่นแหละคือเสน่ห์ของมัน เพราะตลอดระยะเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมา Ed, Edd n Eddy ไม่ได้เป็นแค่การ์ตูนเด็กธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่มันกลับกลายเป็นกระจกสะท้อนถึงวัยเยาว์ของเราทุกคน ทั้งความปั่นป่วนของการเติบโต ความเพี้ยนของมิตรภาพ ความฮาแบบไร้เหตุผลที่ยังคงมีเสน่ห์มาถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับสาวๆในเรื่อง การวางแผนโกงคนอื่นที่โคตรจะไม่เนียน รวมไปถึงการผจญภัยที่สุดแสนจะมั่วซั่ว การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมีทุกอย่างที่เราต้องการในวัยเด็ก และมันยังคงเป็นที่รักของแฟนๆจากทุกเจนเลยก็ว่าได้ และถึงแม้เนื้อเรื่องของมันจะดูวุ่นวายหรือไร้สาระมากแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือทุกๆอย่างใน Ed, Edd n Eddy ล้วนผ่านการออกแบบมาอย่างตั้งใจสุดๆ และทั้งหมดก็เกิดขึ้นจากสมองของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้เริ่มต้นจากโลกของการ์ตูนเด็กเลยด้วยซ้ำ และเขาคนนั้นเนี่ยก็คือแดนนี่ แอนโทนุชชี แอนิเมเตอร์ชาวแคนาดาที่เคยถูกจดจำในฐานะผู้สร้างการ์ตูนผู้ใหญ่สุดหลอนอย่าง Looper the Butcher จากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ แดนนี่ก็ได้ก่อตั้งสตูดิโอของตัวเองขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่า เอ เค เอ Cartoon และผลิตซีรีส์แอนิเมชันเรื่อง The Brother Grudge ให้กับทางช่อง เอ็ม ที วี แต่ถูกวิจารณ์อย่างยับเยินและถูกยกเลิกไปอย่างรวดเร็ว จากความล้มเหลวดังกล่าว มีคนออกมาท้าทายแดนนี่ว่าเขากล้าพอที่จะสร้างการ์ตูนสำหรับเด็กหรือเปล่า ซึ่งไอ้คำท้าอันนี้เนี่ยแหละ ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวเขาไปเลย ในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังวาดภาพเพื่องานโฆษณาชิ้นหนึ่ง เขาก็ได้ลองร่างแบบของตัวละคร สาม ตัวขึ้นมา แล้วพบว่าตัวเองตกหลุมรักคาแรคเตอร์พวกนั้นโดยไม่รู้ตัว เขาตั้งชื่อพวกมันว่า Ed, Edd n Eddy และใช้เวลาหลายเดือนจากนั้น ในการพัฒนาไอเดียรอบตัวพวกเขาจนมันสมบูรณ์แบบในที่สุด ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เขานำไอเดียพวกนี้ไปเสนอให้กับสถานีโทรทัศน์เคเบิลอย่าง Nickelodeon แต่สถานีกลับต้องการควบคุมการสร้างงานนี้ทั้งหมด ซึ่งมันขัดกับความต้องการของแดนนี่ เพราะเจ้าตัวยืนยันที่ขออิสระอย่างเต็มที่ในการควบคุมงานสร้างเองทั้งหมด พอเจรจากันไม่ลงตัว สุดท้ายแดนนี่จึงเบนเข็มไปหา CartoonNetwork แทน และในที่สุดเขาก็ได้เซ็นสัญญาทำซีรีส์เรื่องนี้ โดยที่เขาได้รับสิทธิ์ในการควบคุมทุกอย่างตามที่ตัวเองต้องการ กลายเป็นซีรีส์ CartoonNetwork Original เรื่องแรกที่ผลิตโดยสตูดิโอภายนอก และไม่ต้องผ่านระบบ World Premiere Toon ซึ่งเป็นช่องทางปกติของการ์ตูนช่องนั้นอีกด้วย โปรเจกต์นี้เนี่ยเริ่มต้นการผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และวางแผนจะเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่ด้วยปัญหาการผลิตทำให้ต้องเลื่อนไปออกฉายในวันที่ สี่ มกราคม หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในซีซั่นแรกเราจะรู้จักกับเด็ก สาม คน ซึ่งดัดแปลงมาจากประสบการณ์จริงในวัยเด็กของแดนนี่ เด็กทั้ง สาม มีพื้นฐานมาจากตัวของแดนนี่เอง และลูกชาย สอง คน ส่วนตัวละครในคนอื่นๆในละแวกบ้าน ก็มาจากคนรู้จักในชีวิตจริงกันทั้งนั้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้โดดเด่นเป็นอย่างมาก ก็เป็นเพราะว่ามันไม่ได้ผูกติดกับยุคสมัยใดยุคสมัยหนึ่ง โดยเฉพาะแดนนี่ตั้งใจให้เรื่องราวทั้งหมด สามารถเกิดขึ้นได้ทุกยุคทุกสมัย เพื่อให้มันไม่เชยไปตามกาลเวลา การดีไซน์ตัวละครเองก็มีเอกลักษณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะแดนนี่เป็นผู้สนับสนุนงานแอนิเมชันแบบวาดมือ และตั้งใจสร้างซีรีส์ออกมาให้เหมือนกับการ์ตูนยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ดังนั้นเขาจึงใช้ระบบแอนิเมชันแบบเซลแบบดั้งเดิมในการออกแบบ ตรงนี้สำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่เข้าใจ เราก็ขออธิบายสั้นๆว่ามันคือเทคนิคการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบดั้งเดิม โดยการวาดภาพตัวละคร และวัตถุบนแผ่นเซลลูลอยด์ใสทีละเฟรม และนำไปวางซ้อนภาพพื้นหลังที่วาดแยกเอาไว้ เมื่อนำภาพเหล่านี้มาฉายต่อกันด้วยความเร็ว ก็จะเกิดเป็นภาพลวงตาของการเคลื่อนไหวขึ้นมา ซึ่งเป็นเทคนิคหลักของแอนิเมชันในยุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งถือเป็นยุคทองของการ์ตูนที่วาดด้วยมือจริงๆ และนั่นจึงทำ Ed, Edd n Eddy ถือเป็นซีรีส์แอนิเมชันขนาดใหญ่เรื่องสุดท้ายที่ยังคงใช้เทคนิคนี้ ก่อนที่อุตสาหกรรมทั้งหมดจะเปลี่ยนไปใช้รูปแบบดิจิตอลแทนในปี สองพันสี่ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างก็คือ boiling line หรือว่าเส้นสั่นๆที่เห็นได้ชัดเจนในตัวละครต่างๆ ซึ่งแดนนี่ก็ให้เหตุผลว่ามันช่วยทำให้ตัวละครดูมีชีวิตชีวา เหมือนถูกวาดขึ้นใหม่ทุกเฟรม เช่นเดียวกับการ์ตูนในยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ นอกจากนี้เสียงดนตรีในเรื่องก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เพราะพวกเขามีการใช้ดนตรีแจ๊สในยุค ห้าสิบ ผสมกับเสียงเอฟเฟกต์ที่ฟังแล้วก็สามารถจดจำได้ทันทีว่านี่จะต้องเป็น Ed, Edd n Eddy อย่างแน่นอน โดยแดนนี่บอกว่าการฟังเพลงจะช่วยให้สามารถสื่อสารอารมณ์ได้ดีกว่าการนั่งดูภาพเฉยๆ ซึ่งเพลงเปิดของเรื่องนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Big Noise from Venica ของ Bob Crosby and the Bobcat ที่มีการเป่าเสียงหวีด ซึ่งแดนนี่เป็นคนเป่ามันด้วยตัวเอง เพลงเพลงทั้งหมดในเรื่องนี้ถูกแต่งโดยแพทริกเคสและดนตรีโดยรวมก็ได้รับอิทธิพลมาจากดนตรีแจ๊สและก็บลูในช่วงยุค สามสิบถึงสี่สิบ ร็อกบิลลี่ บูกี้วูกี้ และร็อกแอนด์โรลยุค ห้าสิบ ตัวละครทั้ง สาม ตัวก็ต่างกันอย่างสุดขั้ว Ed เนี่ยเป็นพี่เบิ้มที่คลั่งหนัง monster และ Ed ที่มี D สองตัวหรือว่า Double D เป็นหนุ่มเจ้าระเบียบผู้รอบรู้ ส่วน Eddy ก็คือจอมวางแผนหมกมุ่นอยู่กับเงิน ทั้งหมดรวมกันเป็นสามเกลอจอมป่วนที่ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ผูกพันกันด้วยมิตรภาพแท้ๆที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยสักนิด แต่เสน่ห์ของเรื่องไม่ได้หยุดอยู่แค่สามคน เพราะตัวละครประกอบก็มีชีวิตไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นรอฟเด็กอพยพจากต่างแดนที่ชอบพูดอะไรแปลกๆ จอนนี่ที่ผูกพันกับแผ่นไม้ชื่อแพลง ซาร่า น้องสาวจอมบงการของ Ed และกลุ่ม Cracker Sister ที่ออกแนวคุกคามเด็กผู้ชายแบบน่าขนลุกอยู่หน่อยๆ และถือเป็นศัตรูตัวฉกาจของสามเกลอจอมป่วนอีกด้วย
We forgot our money.
Cankers. Huh? Yabba Dabba Crackers!
อย่างที่บอกไปก่อนว่า Ed, Edd n Eddy เนี่ยมีการเลื่อนฉายมาเป็นวันที่ สี่ มกราคม หนึ่งเก้าเก้าเก้า และเปิดตัวอย่างเป็นทางการฐานะ CartoonNetwork เรื่องที่ หก ซีซั่นแรกของซีรีส์นี้คือความโกลาหลในแบบที่ดูน่าเกลียดแต่งดงาม งานภาพและแอนิเมชันมันมีความหยาบกร้านที่เฉพาะตัวที่สตูดิโอ เอ เค การ์ตูนเท่านั้นที่ดึงออกมาได้อย่างเต็มอารมณ์ นอกจากนี้ในซีซั่นแรกก็ยังเป็นช่วงที่เราจะเห็นภาพวาดหลายๆช็อตที่ถูกนำไปต่อในงานของ merchandise ต่างๆ เช่น clip art หรือว่า stock pose บนเสื้อยืด ตุ๊กตา และสินค้าอีกมากมาย ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้น ทีมงานได้คิดถึงภาพรวมของแบรนด์ในระยะยาวไว้แล้ว แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่แชมป์ยอดขายของเล่นแบบ Dexter หรือว่า Powerpuff Girl แต่ก็มีของสะสมมากมาย ที่สำคัญก็คือในช่วงที่กำลังออกอากาศ รายการมักจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของบล็อกโปรแกรม CartoonNetwork Friday และก็จะมีการจัดมาราธอนใหญ่ๆหลายครั้ง เช่น Boy Girl คู่กับ The Powerpuff Girl ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า และการ์ตูน Cartoon Weekend ที่มีความยาวถึง ห้าสิบสาม ชั่วโมง ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกันแอนิเมชันนี้ก็ฉายยิงยาวจนถึงซีซั่นที่ สี่ ซึ่งเคยถูกวางไว้ว่าจะเป็นซีซั่นสุดท้าย แต่ด้วยความนิยมอย่างต่อเนื่อง ทางช่องจึงสั่งผลิตเพิ่มขึ้นอีก สอง ซีซั่นและตอนพิเศษอีก สี่ ตอน รวมถึงภาพยนตร์จบเรื่อง Ed, Edd n Eddy Big Picture Show ซึ่งออกฉายในปี สองพันเก้า อีกด้วย ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีของการออกอากาศ Ed, Edd n Eddy ดึงดูดผู้ชมได้มากกว่า สิบเอ็ด ล้านครัวเรือน และออกอากาศไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ กลายเป็นซีรีส์ที่มีเรตติ้งสูงที่สุดในกลุ่มเด็กชายอายุ สองถึงสิบเอ็ด ปี และในปี สองพันห้า ก็มีรายงานระบุว่ามีเด็กอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปี รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้มากถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันเป็นซีรีส์ที่ยาวนานที่สุดของ CartoonNetwork ในขณะนั้นเลยก็ว่าได้ และยังเป็นการ์ตูนที่ผลิตจากแคนาดาอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย และไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นที่ชื่นชอบ ผู้ชมวัยรุ่นและผู้ใหญ่เองก็หลงรักซีรีส์เรื่องนี้ และยังมีการต่อยอดมาในรูปแบบอื่นๆ เช่นวิดีโอเกม แผ่น ดี วี ดี และหนังสือการ์ตูนที่ขยายจักรวาลของเรื่องให้กว้างขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้มีชีวิตจริงๆ ไม่ใช่แค่กระบวนการคิดที่ละเอียดอ่อนในทุกจุด แต่มันยังมาจากหัวใจของทีมงานและนักพากย์ทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง เพราะพวกเขาต่างก็หล่อหลอมตัวเองให้เข้ากับตัวละครจนแทบแยกกันไม่ออก เสียงหัวเราะของ Ed ที่ใสซื่อ น้ำเสียงที่ตื่นตระหนกของ Double D หรือความเจ้าเล่ห์ของ Eddy ล้วนออกมาจากคนที่เข้าใจตัวละครแทบจะลึกถึง ดี เอ็น เอ ทั้งนั้น นักพากย์หลายคนเล่าว่าถึงแม้จะพากย์มานานแล้วก็จริง แต่ทุกๆครั้งที่เหล่าแฟนๆเด็กๆจำเสียงพวกเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นในรถแท็กซี่ กลางหุบเขา หรือว่าร้านค้าบนเกาะ พวกเขาก็รู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เพราะเสียงที่ออกมานั้นมันสร้างความสุขได้มากจริงๆ หนึ่งในความทรงจำมาล้ำค่าที่สุด เมื่อมีเด็กจากโครงการ Make a Wish ขอให้ได้เจอกับทีมงานของ Ed, Edd n Eddy โดยเฉพาะ พวกเขาถึงขั้นปิดสตูดิโอทั้งวันเพื่อจัดงานเลี้ยงให้เด็กคนนั้น ซึ่งเต็มไปด้วยลูกโป่งอาหารจานโปรดและเสียงหัวเราะมากมาย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในวันที่ไม่มีบท ไม่มีสคริปต์ มีแต่ความสุขที่สร้างขึ้นมาเพื่อใครคนหนึ่งโดยเฉพาะ แม้แต่เกมที่สร้างขึ้นมาจากซีรีส์นี้ ทีมงานก็ไม่ปล่อยผ่านเลยสักนิด ทุกรายละเอียดทุกการเคลื่อนไหวและมุกตลกๆหรือระบบการเล่นทั้งหลายต่างก็ถูกออกแบบมาให้เหมือนกับตอนหนึ่งของการ์ตูนจริงๆ แต่ทั้งหมดนี้จะไม่วันสมบูรณ์แบบได้เลย ถ้าพวกเขาขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไป นั่นก็คือแดนนี่ผู้กำกับที่เป๊ะทุกขั้นตอน จนการพากย์บางบรรทัดต้องอัดซ้ำถึง สองร้อยห้าสิบ รอบ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาคือคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างคำว่าพ่อ เพื่อนและจอมเผด็จการในสตูดิโอ แต่ทุกคนก็ยอมรับว่าเขาทำให้การ์ตูนเรื่องนี้เป็นมากกว่าการ์ตูน มันคือสิ่งมีชีวิตที่หายากในโลกยุคใหม่ Ed, Edd n Eddy ไม่ใช่แค่เรื่องของสามเด็กแสบในหมู่บ้าน แต่มันคือโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยพลังงานของทีมงาน ที่เชื่อในความบ้าแบบมีชั้นเชิง และยังเชื่อว่าถ้าเสียงของพวกเขาทำให้เด็กหัวเราะได้ นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง ในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบขึ้นทุกวัน มีเรื่องจริงให้ต้องเผชิญอยู่มากมาย การ์ตูนเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มอบบทเรียนลึกซึ้ง หรือคติเตือนใจใดๆ แต่สิ่งที่มันให้กลับเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งขึ้นทุกวัน นั่นก็คือความสนุกที่ไม่ต้องการเหตุผล ความสัมพันธ์ที่ง่ายๆ แต่ก็จริงใจ และการเป็นเด็กที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่เต็มไปด้วยอิสระ มันคือโลกที่บ้าๆบอๆ แต่เราก็ยังอยากกลับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพราะว่ามันสมบูรณ์แบบ แต่เพราะว่ามันเป็นของเราจริงๆ และถึงแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่พวกเราก็เชื่อว่า Ed, Edd n Eddy ก็ยังเป็นหนึ่งในตำนานที่ฝังลึกอยู่ในใจของใครหลายคนอยู่ดี และเพื่อนๆล่ะ มีความทรงจำกับ Ed, Edd n Eddy หรือไม่ ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งให้กับช่อง Take a Zeat ด้วยนะครับ